ผัวบังเกิดเกล้าจ่มว่า ทำไมเธอบ่กิ๋นอะหยังดีๆ ตี้มีประโยชน์พ่อง นี่ไงประโยชน์ของฉัน น้ำปู เดี๋ยวผ่อว่าจะทำเมนูอะไร ใส่น้ำปู พริกป่น ซูมาซู ใส่หน้อยเดียวปอ บ่ต้องใส่นัก น้ำป๋า คน ศูนย์ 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 ใส่มะนาว นี่ลอ อาหารดีๆ ลำๆ ของเฮา มักใผมักมัน แดดออกแซ่แลวันนี้ บรรยากาศดี ชิมเบิ่งน้ำปู กิ๋นตึงเปลือกเลย มาอยู่ ลำ